กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติขอเชิญชม ศึกเรือแข่งระดับโลกพร้อมปะทะความเร็วบนผืนน้ำด้วยระบบวอเตอร์เจ็ตอันทรงพลัง นักกีฬาเจ็ตสกีไทยลงชิงชัยความเร็วบนผืนน้ำเพื่อชิงความเป็นหนึ่งการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเพื่อครองความเป็นหนึ่งระดับโลก ติดตามเส้นทางการค้นหานักเจ็ตสกีทีมชาติไทยในศึก Jetski Protour 2022 สนามเปิดฤดูกาลเกมระดับโลกที่คุณต้องไม่พลาด True Sports 2 ยิงสดจากตำนานเมืองชาละวันบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรให้ชมกันถึงบ้านลุ้นผลครึ่งทางโมโตที่ 2 วันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2565 เริ่มเวลา 14:30 น.เป็นต้นไปและลุ้นผลแชมป์โมโตที่ 4 วันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2565 เริ่มเวลา 14:30 น.เช่นกันที่นี่ที่เดียวทาง True Vision